ค่ะวันนี้มาพบกับครูพึ่งอีกครั้งนะคะวันนี้ครูพึ่งก็จะมาสอนในเรื่องของบัญญัติตรายางค่ะซึ่งเรื่องของบัญญัติตยางเนี่ยก็จะมีอยู่ในป .5 แล้วก็ป .6 นะคะเด็กๆสามารถดูคลิปนี้แล้วก็สามารถไปทําโจทย์ปัญหาของป .5 ป .6 ได้เลยค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ครูพึ่งจะมีวิธีการหาค่าบัญญัติตรายางแบบง่ายๆมาสอนกันค่ะเราจะใช้บัญญัติตยางก็ต่อเมื่อเราต้องการหาค่าที่4ในโจทย์ปัญหาค่ะ ซึ่งในโจทย์ปัญหานี้จะต้องกำหนดค่าที่เรารู้อยู่แล้ว3ค่าคำว่าไตรก็คือ3ใช่ไหมคะเรารู้อยู่แล้ว3ค่าแล้วเรากำลังจะหาค่าที่4ออกมาค่ะซึ่ง3ค่านั้นนะคะเราจะต้องเอามาใส่ตามตำแหน่งก็คือตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้3ตํตำแหน่งนะคะแล้วสิ่งที่โจทย์ถามก็คือจะเป็นค่าที่4ตรงนี้นั่นเองค่ะเดี๋ยวครูเพิ่งจะขอกำหนดนะคะตัวอักษรแทนตำแหน่ง อันนี้คือตำแหน่ง a อันนี้คือตำแหน่ง b อันนี้คือตำแหน่ง c และตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหานะคะสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคููพิ่งจะแทนค่าด้วย x นะคะเราจะได้ว่า x เ,เนี่ยจะได้เท่ากับ c คูณด้วย b แล้วก็หารด้วย a ค่ะในการใช้บันญัติราย่อจะเป็นแบบนี้ทุกข้อเลยนะคะจากที่ครูเพิ่งบอกไปนะคะว่า x เท่ากับ c คูณ b หารด้วย a ก็คือให้เด็กๆจำเอาไว้ว่าตำแหน่งนี้กับตำแหน่งตำแหน่งนี้มันจะคูณทะแยงกันค่ะเอามาคูณกันนะคะ2ตำแหน่งนี้เอามาคูณกันค่ะแล้วหารด้วยตำแหน่งนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันค่ะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อแรกกันนะคะโจทย์ข้อแรกบอกว่าปากกาย0แท่งราคา90บาท ถ้าปากกา70แท่งจะราคาเท่าใดเห็นไหมคะโจทย์ข้อนี้เราจะรู้ค่ามาแล้ว3ค่าก็คือ 20, 90แล้วก็70นั่นเองนะคะแล้วให้เราหาค่าที่4ค่ะซึ่งค่าที่4ก็คือถามว่าถ้าปากกา70แท่งราคาเท่าใดสิ่งที่โจทย์ถามคือราคาเท่าใดใช่ไหมคะดังนั้นตำแหน่งนี้เรารู้แล้วค่ะว่าถามราคานั่นเองนะคะราคา หน่วยของราคาก็ต้องเป็นบาทนะคะทีนี้เมื่อเรารู้ตำแหน่งนี้แล้วนะคะหนูๆจำไว้ว่าหน่วยของข้างล่างกับข้างบนจะต้องเหมือนกันถ้าหากว่าตรงนี้เขาถามราคาข้างบนก็ต้องเป็นราคาเหมือนกันค่ะ,ะตรงนี้ใส่หน่วยไว้ก่อนเลยคือต้องเป็นบาทตรงนี้ก็ต้องเป็นราคานะคะ นอกจากเรื่องของราคาแล้วเราจะรู้อีกหนึ่งอย่างก็คือจำนวนแท่งของปากกาใช่ไหมคะดังนั้นข้างหน้าจะเป็นจำนวนแท่งค่ะเมื่อข้างหน้าเป็นแท่งข้างล่างก็ต้องเป็นแท่งเหมือนกันนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นปากกาเมื่อเราได้เค้าโครงมันออกมาแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเอาตัวเลขต่างๆเข้าไปใส่ค่ะ มาดูก่อนเลยสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วทั้งสองอย่างก็คือเขาบอกว่าถ้าปากกาย20แท่งจะราคา90บาทใช่ไหมคะดังนั้นข้อนี้ถ้าปากกา20แท่งจะราคา90บาททีนี้โจทย์ถามว่าถ้า70แท่งหล่ะจะเป็นราคาเท่าไหร่ดังนั้นตรงนี้ต้องใส่70นะคะ นี่คือค่าที่เรารู้แล้วคือ 20, 90แล้วก็70เรากำลังจะมาหาจำนวนนี้ซึ่งครูเพิ่งบอกแล้วว่าจำนวนนี้มันจะต้องเท่ากับตำแหน่งนี้คูณทะแยงไปหาข้างบนใช่ไหมคะก็คือ70คูณกับ90นั่นเองค่ะคูณทะแยงไปอย่างนี้เลยนะคะจากนั้นจะต้องหารด้วย20 ช่องนี้ครูเพิ่งจะทําช่องใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่าต้องเขียนเลขเยอะค่ะแล้วบางทีเนี่ยก็จะต้องคํานวณหลายบรรทัดด้วยนะคะเมื่อเราได้ออกมาแบบนี้แล้วเราก็หาค่าออกมาเลยค่ะตรงนี้สามารถตัดได้นะคะตัดศูนย์ได้ตัดทิ้งไปเลยนะคะตัดๆัดก็กลายเป็น70คูณ9ค่ะ7.9 6 3ก็ได้630หาร2นั่นเองก็จะได้เท่ากับ 315บาทนั่นเองค่ะดังนั้นข้อนี้ตอบ315บาทค่ะข้อแรกผ่านไปง่ายมากๆเลยนะคะทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อ2กันบ้างค่ะโจทย์ข้อ2บอกว่ามังคุด2กิโลกร,รัมราคา60บาทถ้าต้องการซื้อมังคุด12กิโลกร,รมัมจะต้องจ่ายเงินเท่าใดนะคะ สิ่งที่โจทถามก็คือจะต้องจ่ายเงินเท่าใดยังเป็นเรื่องของราคาอยู่เหมือนเดิมนะคะเราจะเว้นครูเพิ่งจะเว้นไม่เขียนวงกลมแล้วนะคะเพราะว่าบางทีเนื้อที่มันไม่พอเนาะเรารู้ไว้แค่ว่าเราจะต้องหาตัวเลขมาใส่ทั้ง3ามตำแหน่งนี้ให้ได้ซึ่งจากโจทย์เมื่อกี้นี้นะคะก็มีเลขอยู่3ตัวด้วยกันก็คือ2 60แล้วก็12นั่นเองค่ะ่ะทีนี้ ตะกี้เขาบอกว่าโจทย์ถามอะไรนะถ้าหากว่าซื้อมังคุด12กิโลกร,รัมจะต้องจ่ายเงินเท่าใดใช่ไหมคะ,ะเราเขียนตรงนี้ก่อนว่าจ่ายเงินตรงนี้คือบาทค่ะพอข้างล่างเป็นบาทข้างบนก็ต้องเป็นบาทเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็ต้องเป็นจ่ายเงินเหมือนกันค่ะจากนั้นตรงนี้นะคะเป็นเรื่องของมังคุดใช่ไหมมังคุดหน่วยเป็นกิโลกร,รัมนะคะ ข้างล่างก็คือมังคุดเหมือนกัน,นะคะ่ะทีนี้เราจะหาตัวเลขมาใส่แล้วนะลูกมังคุด2กิโลกร,รัม60บาทอันนี้คือเรารู้เลยรู้ทั้งสองค่า2ตำแหน่งนะคะมังคุด2กิโลกร,รัม60บาท <c oughs> ถามว่าถ้ามังคุด12กิโลกร,รัมละ่ะจะต้องจ่ายเงินกี่บาท เหมือนเดิมเลยนะคะลูกพอเรารู้ตำแหน่งของเขาเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะมาหาสิ่งที่โจทย์เขาถามนะคะสิ่งที่โจทย์ถามหาม,มาได้จากไหนก็คือนำจำนวนนี้ค่ะตำแหน่งนี้นะลูกคูณทะแยงขึ้นไปข้างบนได้เป็น12คูณด้วย60นั่นเองหารอะไรนะหารกับ2นะคะเหลืออยู่ตัวเดียวก็คือหาร2นั่นเองค่ะทีนี้เราก็สามารถ ตัดได้นะคะหาตรงไหนตัดตัดได้เลยตรงนี้ตัดอะไรได้บ้างคะอ่าสองนะคะ2ตัดได้ทั้ง12แล้วก็ตัด60ก็ได้เหมือนกันนะคะครูเพิ่งขอเลือกตัดตรงนี้ก,ลกแล้วกัน2องมาะด้สิบสองคะสองหกสนะคะตรงนี้ก็ตัดเหลือ6พอ6คูณกับ60ก็ได้เป็นอไรเอ,อ่ยง่ายๆเลย6 6ห6 6ก็ได้เท่ากับ3 6 0บาทนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ตอบ360บาทค่ะโจทย์2ข้อที่ผ่านไปนะคะยังถือว่าง่ายค่ะไม่มีอะไรซับซ้อนแต่เดี๋ยวโจทย์เขาจะมีการหักมุมมีการหลอกเรานิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปกันค่ะโจทย์ข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่าริบบิ้น5เมตรราคา120บาทถ้ามีเงินอยู่336บบาทจะซื้อริบบิ้นได้กี่เมตร สิ่งที่โจต้องการถามก็คือจะซื้อริบบิ้นได้ก,กี่เมตรนะคะหลังๆครูเพ,พิ่งก็เอามาเขียนตำแหน่งนี้ก่อนเราต้องเริ่มจากตำแหน่งนี้ก่อนนะคะสิ่งที่โจถามค่ะ,ะเขียนว่าซื้อริบบิ้นได้นะคะหน่วยเป็นเมตรค่ะเมื่อข้างล่างหน่วยเป็นเมตรข้างบนก็ต้องเป็นเมตรเหมือนกันนะคะเราสังเกตจากหน่วยเอานะลูกนะ้ ประโยคนี้ข้างบนกับข้างล่างก็ต้องเหมือนกันด้วยนะคะข้างบนเป็นซื้อริบบิ้นข้างล่างก็ต้องซื้อริบบิ้นได้เท่าไหร่เหมือนกันค่ะ,ะมาดูฝั่งนี้บ้างน,นะคะนอกจากริบบิ้นแล้วนะคะก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาคือราคาค่ะ,ะมาดูอันบนนะคะก็ต้องราคาหน่วยเป็นบาทค่ะข้างล่างก็เหมือนกันนะคะก็ต้องเป็นราคา กี่บาทเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วทั้งสองค่าก็คือริบบิ้น5เมตรราคา120บาทเด็กๆหลายคนนะคะเอา5้าใส่นี่เลยเอา120ใส่นี่เลยถูกไหมลูกดูหน่วยสิหน่วยมันอยู่ตรงไหนหน่วยมันสลับกันอยู่นะคะเด็กๆมักจะพลาดตรงนี้แหละอันนี้คือเทคนิคการวิเคราะห์นะหน่วยเป็นเมตรอยู่นี่ค่ะเอาเลข5้ามาใส่ก่อนซื้อริบบิ้นได้5้าเมตร ถ้าหากว่ามีเงิน120บาทค่ะได้ลวบรรทัดแรกนะคะริบบิ้น5เมตรราคา120บาทหรือพูดกลับกันอีกอย่างก็คือถ้าหากว่ามีเงิน120บาทนะคะซื้อริบบิ้นได้5เมตรนั่นเองนะคะประโยคข้างหน้าหนูอาจจะเปลี่ยนก็ได้เป็นมีเงินนะคะถ้าข้างล่างค่ะถ้ามีเงิน336บบาทละ่ะจะซื้อริบบิ้นได้กี่เมตรนะคะ พอได้ตำแหน่งครบแล้วก็มาหาตามที่เราเคยคิดกันมา2ข้อแล้วก็คือเอาตำแหน่งนี้คูณทะแยงขึ้นไปข้างบนแล้วหารด้วยอันที่เหลือนะคะก็จะได้เป็น336คูณ5หารด้วย120ค่ะ <c oughs> หาตัวตัดตอนไหนตัดกันได้นะ เอา3ตัดก็ได้นะคะ3าตัดได้ทั้งข้างบนข้างล่างนี้เหมือนกันหรือเอา5ตัดก็ได้ค่ะอันนี้ครูเพิ่งเลือกเอา5ตัดเนาะห้านะคะ5อะไรได้ร้อยยี่สิบค่ะ5 2าสองส0นะคะก็ตัดได้แบบนี้ค่ะทําไมคิดไวคะ่ะคือคิดในใจเอาใช้การหารสั้นนะลูกนะถ้าใครยังหารสั้นไม่เป็นก็ไปดูคลิปย้อนหลังการหารสั้นของครูเพิ่งได้นะคะพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะ สตัดได้อีกอ่ะมาดูค่ะหรือว่าเอา6ตัดเลยดีนะเอา6ตัดเลยก็ได้นะคะ6กสี่ยค่ะ6อะไรได้ 6, 5, สามสิบหกหเศษ3ใช่ไหมคะากลายเป็น3า6สกคูณกับ6ก็ได้3าค่ะ,คะตัดกันได้อีกไหมสามารถตัดได้อีกไหมคะเอา4ี่ตัดได้ไหมลองดูนะ 4 1 4ห1 4เศษ1กลายเป็น16นะคะ4 4 16ค่ะอ่ะเราก็จะได้แบบนี้ค่ะก็จะได้คำตอบสุดท้ายแนะล้วนะลูกนะก็คือเท่ากับ14คูณหก็เป็น14ค่ะเศษข้างล่างก็เหลือ1นเหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นได้เท่ากับ14เมตรนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการคิดลัดคือเราไม่ต้องไปนั่งคูณน,นั่งหารตัวเลขเยอะๆนะคะตัวไหนตัดได้ตัดเลยแต่บางทีเราตัดกันหลายรอบก็จะดูยุ่งนิดนึงดังนั้นเวลาตัดก็ตัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะลูกนะจะได้ดูง่ายๆนะคะสำหรับข้อนี้สรุปว่าตอบ14เมตรค่ะมาดูโจทย์ข้อสุดท้ายกันนะคะโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าระยะทาง40กิโลเมตรรถยนต์ใช้น้ำมัน12ลิตรถ้าเติมน้ำมัน60ลิตร รถยนต์จะแล่นไปได้กี่กิโลเมตรค่ะอ่าวสิ่งที่โซทามคือรถยนต์จะแล่นไปได้กี่กิโลเมตรนะคะครูพึ่งก็เขียนไปเลยว่าครูพิ่งเขียนย่อนะคะแล่นได้กิโลเมตรกี่กิโลเมตรไม่รู้แต่ว่าเว้นไว้ก่อนนะคะทีนี้ถ้าข้างล่างแล่นได้กิโลเมตรข้างบนก็ต้องเป็นแล่นได้กิโลเมตรเหมือนกันนะคะ นอกจากหน่วยกิโลเมตรแล้วมีอีกหน่วยหนึ่งก็คือใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนะคะอันนี้ก็ใช้น้ำมันอันนี้ก็ลิตรนะคะข้างบนเป็นใช้น้ำมันลิตรข้างล่างก็เหมือนกันต้องเป็นใช้น้ำมันลิตรเหมือนกันค่ะทีนี้เราก็หาตัวเลขมาใส่นะคะลูกมีตัวเลขอยู่3ตัวคือ40 12แล้วก็60ค่ะประโยคแรกที่เขาบอกก็คือระยะทาง40กิโลเมตร รถยนต์ใช้น้ำมัน12ลิตรดูหน่วยดีๆนะคะกิโลเมตรอยู่ไหนกิโลเมตรอยู่นี่นะคะลิตรอยู่นี่นะคะถึงแม้ว่าโจทย์เขาจะกำหนดเอาเลข40มาก่อนแต่ไม่ใช่ว่าเห็นอะไรก็เอาตัวแรกมาใส่ตรงนี้เสมอไม่ใช่นะคะดูดูดีๆระยะทาง40กิโลเมตรรถยนต์ใช้น้ำมัน12ลิตรแสดงว่าพูดกลับกันคือถ้าน้ำมัน12ลิตรระยะทางเนี่ยที่รถแล่นได้ก็คือ40กิโลเมตรค่ะ ได้ลแล้วนะ2ตัวทีนี้ถ้าน้ำมัน60ลิตรละ่ะรถยนต์จะแล่นได้เท่ากับกี่กิโลเมตรเราก็เหมือนเดิมค่ะคูณทะยานขึ้นไปนะคะจะได้เท่ากับ60คูณ40หารด้วย12นะคะอ่ะเลขง่ายอีกแล้วหาตัวตัดดีกว่า12ตัดกับ60ได้นะคะ12คูณ 5ได้60นั่นเองอันนี้ก็กลายเป็น1นะคะทีนี้5คูณสก็ง่ายอีกแล้ว5 4 20นะคะก็ได้เท่ากับ200กิโลเมตรดังนั้นข้อนี้ตอบ200กิโลเมตรค่ะ เอาละคะ่ะสำหรับ4โจทย์นี้นะคะก็น่าจะเป็นไอเดียให้เด็กๆนำไปแก้โจทย์ปัญหาในแบบฝึกหัดหรือว่าโจทย์ที่เด็กๆเ,เจอได้นะคะไม่ว่าจะเป็นโจทย์รูปแบบไหนก็ตามก็สามารถพลิกแพงได้